อืม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wood the Funny นะครับ ช่องแห่งความสุขนั่นเองนะฮะ วันนี้ผมจะมา กินนะครับ กินอีกแล้วนะครับ กับช่วง กินแหลกนะฮะวันนี้ผมจะ เอาของเซเว่นมากินอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ก็เป็นขนมเหมือนเดิมนะฮะ แต่เป็นขนมเยลลี่นะยี่ห้อต่างๆในเซเว่นนะครับ วันนี้จะ นำมารีวิวกันนะฮะว่า มันจะอร่อยไหมแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะฮะผมยกมาแค่สามยี่ห้อนะครับ ให้น้องๆไปดูเอานะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองกินดูนะครับเดี๋ยวผมให้ยี่ห้อแรกนะฮะยี่ห้อตัวนี้ น้องๆน่าจะรู้กันนะ ปีโป้นั่นเองครับ เยลลี่ปีโป้นะฮะตอนนี้เขามีรสอะไรบ้างนะฮะ เขามี มีองุ่นมีสตรอเบอรี่มีส้มแล้วก็มีแอปเปิ้ลนะครับ มี อันนี้ด้วยเปล่าวะสับปะรดด้วยเปล่าวะ อ่าไม่รู้สับปะรดด้วยน่าจะมีนะ นี่ฮะเป็นแบบนี้ สีสันเขาก็จะเยอะอันนี้ไม่ใช่เคลือบ เคลือบน้ำตาลนะครับนี่เป็นธรรมดา อ่าส่วนยี่ห้อต่อไปเป็น ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อสปาเกตโต้สปาเกตโต้เหรอ ไขมันต่ำด้วยนะฮะ สปาเกตโต้ กลิ่นสตรอเบอรี่เลมอนแอปเปิ้ลแล้วก็บลูเบอรี่นะครับ นี่เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้จะ มีน้ำตาลโรยด้วยนะครับ ยี่ห้อต่อไปจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นน้ำตาลกันนะครับเป็นรูปหนอนนะฮะนี่ตัวนี้รุ่นนี้ครับ อ่าเทอรี่ ชื่อว่าเทอรี่นะฮะรุ่นนี้ อ่าเป็นหนอนโรยน้ำตาลนะฮะเป็นเหมือนกับไอ้สปาเกตโต้เลย นะ ตัวนี้คือซองละสิบบาทนะครับในเซเว่นซองละสิบบาท อยากรู้ว่ามันอะไรมาอร่อยไงนะฮะโอเค เราไปกินกันเลยครับ เราจะมาชิม ตัวแรกกันนะฮะตัวนี้ครับ ปีโป้เองครับปีโป้กัมมี่นะ เรามาจะมาชิมตัวนี้กันนะครับ เทลงไปเลย โอ้หอมเลยครับหอมมากเลยอ่ะ ปึ๊บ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 หอมเลยนะ ลักษณะเขาก็จะเป็น นี้นะครับ นิ่มๆแบบนี้ฮะ นิ่มๆเลย โอ้โห นิ่มมากครับ กลิ่น หอมเหมือนปิโป้เลยครับตัวนี้ หอมอ่ะ โอเค เราจะมาลองชิมดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ไปเลย
นะครับปีโป้กัมมี่นะฮะ หอมมากเลยครับ
ตอนนี้มีที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ มีอยู่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ มีสี่สีครับ เรามาชิมสีแดงก่อน อืม ความนุ่มครับ ความนุ่ม ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว อร่อย หวาน ไม่เปรี้ยวครับ อร่อย อืม อร่อยมาก เออ ได้ได้ได้ หวานหวาน หวานหวาน สิบบาทนะครับ เป็นสิบบาทเอง อืม คือ อร่อยมาก
มากิน
ยี่ห้อต่อไปนะครับ สปาเกตโต้นะครับ เราจะแกะเลยนะครับ มีน้ำตาลเคลือบนะ ข้างในมี อ่า เป็นพลาสติกรองรับด้วย นี่นะครับ ออกมาจะเป็นเส้นเหมือนสปาเกตตี้เลยนะฮะ นี่ เป็นตามนี้เลยครับ เคลือบน้ำตาลนะฮะ โอ้ เยอะมากเลยนะครับผม เป็นเส้นแบบนี้นะฮะ โอเค เราจะไปลองชิมกันเลยครับ
สีแดงก่อน อืม เปรี้ยวเหมือนกันครับ ใครชอบเปรี้ยวเนี่ยคือ ผ่านเลยคือเหมาะเลย อือหือ อร่อย อร่อยอยู่ครับ แต่ สำหรับผม เราชอบไง ก็กินได้ครับ เปรี้ยว เราลองกินสีเหลือง เส้นยาวมากเลยนะ
อ่ะช่วงนี้เอาใจวัยรุ่นแน่กันแล้วกันค่ะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะอีแม่เนาะ อยู่กับน้องอยู่กับน้องสีดีคือเขาอยู่บ่ พิเศษสุดสำหรับผู้บ่าวแอลวีสุขุมสุขคนกันแล้วกันจ้า
อืมสีเหลืองไม่เปรี้ยว กินได้อยู่
เฮ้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 
รสสับปะรดหรือเปล่าสีเหลือง โอ้ โอ้ ผมรู้ครับ แย่ สีเขียวกัน สีเขียวน่าจะรสแอปเปิลนะ สีเขียวอ่อน
มวยปานใดแต่งตามสบายสไตล์โลโซ
อืมหอม
เราจะมาชิม ชิ้นสุดท้ายนะฮะ ตัวนี้ครับ เทอรี่นะฮะชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นตัวหนอนนั่นเองหรือว่าไส้เดือนหรือเปล่า เทลงไปเลยครับ โอ้โห มันเป็นรูปหนอนนะครับลักษณะ ลักษณะจะเป็นสองสีในตัวเดียวกันอย่างเงี้ย คือน้ำตาลเหมือนกันครับ คล้ายเม็ดยามั้งมีหนอนด้วยนะฮะ น่ากินมากเลยครับหอมเหมือนกันนะตัวนี้ งั้นเราไปลองกินกันเลยครับ
อืม เปรี้ยว เปรี้ยวมากอ่ะ เปรี้ยวครับ เปรี้ยว แล้วก็อร่อย เดี๋ยวชิมอันอื่นต่อ ชิมอื่นทีนะ เปรี้ยวเหมือน อุ้ยน้ำลายแตก เปรี้ยวเหมือนกันครับตัวนี้ โคตรเปรี้ยวเลยแม่งโอเค เปรี้ยวครับ สำหรับคนชอบเปรี้ยว น่าจะผ่านนะแต่ผมไม่ชอบเปรี้ยว ก็โอเคอยู่ครับ เอาละครับเราก็ชิมไปแล้วทั้งหมดสามยี่ห้อนะฮะ จำ <laughs> เอาละครับเราก็ชิมไป ทั้งหมดสามยี่ห้อแล้วนะครับ ก็โอเคทั้งหมดเลยนะครับแต่ผมไม่ชอบเค็ม แต่ถ้าให้ผมเลือกยี่ห้อไหนที่ผมชอบมากที่สุดนะฮะ ปีโป้นั่นเองครับปีโป้กัมมี่โอ้โหหอมมากอร่อยครับดั้งเดิมมากคล้ายๆกับ ปีโป้เลยนะฮะแต่เป็นเยลลี่นั่นเองครับ ส่วนสองยี่ห้อนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบกิน เค็มๆเปรี้ยวๆก็ ก็น่าจะกินได้นะครับแต่ก็ ผมชอบปีโป้นั้น ตัวเดียวผมชอบตัวนี้ตัวเดียวเลย <laughs> โอเคครับ ถ้าใครอยากให้ผมมารีวิว กินแหลกอะไรนะฮะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับว่า อยากให้ผมกินอะไรในเซเว่นนั่นเองนะฮะก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งใต้คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้
หน้าตาบ่สวยค่ะมวยปานใดแต่งตามสบายสไตล์โลโซแต่งตัวบ่เวิร์กเป็นเพอเวอร์พอวอใส่เสื้อผ้าโลไอแดงขอโทษได้บ่
อร่อย อืม
พ่อแม่